สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหารแบบบ้านๆ อย่างแล้วนะครับ เมืองๆ เลยนะครับ ของกินคนเมืองนะครับ นี่นะครับ มันจะมายำหน่อนะครับ ใส่น้ำปู๋นะครับ นี่คือน้ำปู๋นะครับ น้ำปู๋ตี้ว่าเคี่ยวมาจากตั๋วปู๋นะครับ ปู๋นานะครับ นี่เป๋นหน่อไร่นะครับ ครับ เครื่องมันจะมีนะครับ หอมนะครับ ครับ หอมแดงกับกระเทียมนะครับ นี่เฮาจะไปปิ้งนะครับ ผิงถ่านก่อนนะครับ ครับ แล้วก็พริกหนุ่มเนี่ย เฮาก็ต้องไปปิ้งนะครับ ได้ผิงถ่านเหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็มีเกลือครับ แค่นี้ครับ ครับ วิธีจะเอาหน่อนะครับ มายำก็คือ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ จะทำให้มันเป็นเส้นก่อนนะครับ นี่นะครับ หน่อมันเป็นหางอย่างนี้นะครับ เราต้องกรีดให้มันเป็นเส้นแบบนี้นะครับ กรีดให้มันเป็นเส้นก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นน้อยๆ นะครับ ใจ๊จ๊อนส้อมก็ได้นะครับ ใจ๊มีดปลายแหลมก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะมาฉีกออกให้มันเป็นชิ้นๆ นะครับ ชิ้นน้อยๆ นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมายำนะครับ ยำหน่อนะครับ ใส่น้ำปู๋นะครับ น้ำปู๋คือเคี่ยวมาจากปู๋สดๆ นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทำนะครับ ง่ายๆ นะครับ ยำหน่อ ครับ ก่อนอื่นตี้พริกเราจะใส่นะครับ เราต้องแกะเปลือกตี้ดำๆ ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราจะใส่เกลือไปก่อนนะครับ นี่นะครับ กระเทียมกับหอมแดงนะครับ เราต้องไปปิ้งถ่านนะครับ เผาถ่านนะครับ อันนี้เราแกะมาแล้ว จะเป็นอี้ เราใส่ไปเลยนะครับ ยำหน่อใส่น้ำปู๋นะครับ นี่นะครับ เราใส่พริกไปเลยนะครับ ครับ แล้วเราจะโขลกก่อนนะครับ หน่อไม้กับน้ำปู๋ เราใส่ทีหลัง <coughs> เอาหน้าฝนนี่นะครับ เราต้องมีใบขิงนี่นะครับ เดี๋ยวพวกเราชอบกินนะครับ ใบขิง ครับ ครับ ตอนนี้โขลกได้ประมาณแล้วนะครับ เราจะใส่หน่อไม้นะครับ กับน้ำปู๋นะครับ ลงไปเลยนะครับ ขออธิบายว่าเรื่องน้ำปู๋ก่อนนะครับ นี่นะครับ เขาเคี่ยวมาจากปู๋สดๆ นะครับ เอาน้ำของปู๋นะครับ ปู๋นานะครับ นำมาเคี่ยวเลยให้เป็นอย่างอี้นะครับ น้ำปู๋ มันใส่ยังพอน้ำปู๋ น้ำปู๋
น้ำปู๋เปิ้นจะใส่ต๋อนตี้เปิ้นทำนะ ก็เปิ้นจะใส่ตะไคร้
ตะไคร้เนาะ มีตะไคร้ เอาเคี่ยว
นั่นน่ะ ตะไคร้ใบข่านี่นะ
ตะไคร้ใบข่า เคี่ยวนะครับ สกัด เอาสกัดครับ ให้มันเป็นน้ำ แล้วก็เคี่ยวให้มันเหนียวนะครับ นี่จะเป็นน้ำปู๋นะครับ อันนี้ใกล้จะได้แล้วครับ
เติมเนี่ย เติมเนี่ย เติมไป เติมไม่หมดบอก เออ
ครับ ใส่รสดีไปหน่อยนะครับ
เอาละ เอาละ
ดีนิดเดียวนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ผงชูรสหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่เขาจะตำให้มันเข้ากันนะครับ เสียดายนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะมีใบขิงด้วยนะครับ มากับ มากับปิ้งปลาดุกกับนะครับ ลำนะครับ
ปิ้งก็กับอันแคบหมูก็ลำ
กับแคบหมูก็ได้นะครับ
แคบหมูก็ได้
นี่นะครับ ยำหน่อ แต่ซุปหน่อไม้จะเป็นแหมอย่างนะครับ ซุปหน่อไม้จะเป็นใส่แบบข้าวคั่วด้วยนะครับเนาะ นี่เขาเป็นยำหน่อบ่ดายนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ เราจะตักใส่จานเลยนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ยำหน่อก็ได้แล้วนะครับ ง่ายๆ ก็บ่ยากนะครับ ทำนะครับ เดี๋ยวจะจิ้มดูนะครับ แต่ได้ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ยำหน่อไม้ต้มนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเขาจะมีใบขิงมากับด้วยนะครับ กับปลาดุกปิ้งนะครับ มันจะลำนะครับ ได้กินน้ำปูนะครับ ผมก็ได้อยู่ครับ ยำหน่อ ครับ ใผตี้เข้ามาติดตามใหม่นะครับ อาหารสูตรตางเหนือนะครับ เยอะแยะนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ พิมพ์คำว่าชีวิตนะครับ คนบ้านนอกนะครับ ทางยูทูบนะครับผม ครับ เป็นได้พ่องครับ วันนี้แนะนำอาหารสูตรเหนือๆ นะครับ ชอบบ่ครับ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ หรือกดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ